สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Pulse ช่องที่พาคุณไปเจาะลึกทุกมุมของโลกเทคโนโลยีและพลังแห่งอนาคต วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่ถือว่าเป็นตำนานบนท้องฟ้า และยังคงถูกใช้งานอย่างแพร่หลายทั่วโลก มันคือ F สิบหก Fighting Falcon เหยี่ยวนักสู้แห่งน่านฟ้าที่ได้รับการอัปเกรดครั้งสำคัญในปี สองพันยี่สิบหก จนแทบจะเรียกได้ว่าเป็นเครื่องบินรุ่นใหม่ที่ถูกสร้างขึ้นบนพื้นฐานของตำนานคลาสสิก ด้วยรูปลักษณ์ที่ยังคงเอกลักษณ์ความปราดเปรียวไว้เหมือนเดิม แต่ภายในกลับเต็มไปด้วยเทคโนโลยีล้ำยุคและระบบการบินที่ชาญฉลาดเกินกว่าที่เคยมีมา F สิบหก เป็นผลงานระดับโลกของบริษัท Lockheed Martin ประเทศสหรัฐอเมริกาที่เริ่มต้นพัฒนาในช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ และหลังจากนั้นมันก็กลายเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในประวัติศาสตร์ ด้วยจำนวนการผลิตมากกว่า สี่พัน ลำ และถูกใช้งานโดยกองทัพกว่า ยี่สิบห้า ประเทศทั่วโลกรวมถึงประเทศไทยที่มี F สิบหก เป็นกำลังหลักของกองทัพอากาศมานานหลายสิบปีในปี สองพันยี่สิบหก นี้ F สิบหก ได้รับการปรับโฉมครั้งใหญ่ตั้งแต่ระบบขับเคลื่อน เครื่องยนต์ระบบควบคุมไปจนถึงระบบเรดาร์และอาวุธเพื่อให้พร้อมต่อการรบในโลกยุคใหม่ที่ทุกอย่างเชื่อมโยงด้วยข้อมูลและความเร็วเป็นหัวใจสำคัญ หัวใจของ F สิบหก อยู่ที่เครื่องยนต์ Pratt and Whitney F หนึ่งศูนย์ศูนย์ พี ดับเบิลยู สองสองเก้า รุ่นปรับปรุงใหม่ซึ่งให้แรงขับสูงสุดมากกว่า สองหมื่นเก้าพัน ปอนด์ทำให้มันสามารถเร่งความเร็วได้เกิน สอง เท่าของความเร็วเสียง หรือที่เรียกว่า Mach สอง ได้อย่างสบายความเร็วระดับนี้ช่วยให้ F สิบหก สามารถโจมตีและหลบหลีกได้อย่างรวดเร็ว รวมถึงสามารถไต่ระดับความสูงกว่า ห้าหมื่น ฟุตในเวลาเพียงไม่กี่นาทีนั่นคือสิ่งที่ทำให้มันยังคงเป็นหนึ่งในเครื่องบินที่มีสมรรถนะสูงสุดในโลกการบินทางทหาร ระบบควบคุมการบินใช้เทคโนโลยี Fly by Wire แบบดิจิทัลที่ตอบสนองการเคลื่อนไหวของนักบินได้อย่างแม่นยำเหมือนส่วนขยายของร่างกาย ทุกการขยับมือเพียงเล็กน้อยถูกแปลงเป็นคำสั่งอิเล็กทรอนิกส์ที่ทำให้เครื่องบินตอบสนองแทบจะทันที แม้ในสถานการณ์ที่ต้องหมุนหลบหรือเปลี่ยนทิศทางแบบกระทันหัน มันก็ยังคงนิ่งและเสถียรอย่างน่าทึ่ง ความสมดุลระหว่างความเร็วและการควบคุมคือจุดแข็งที่ทำให้ F สิบหก เป็นเครื่องบินที่ทั้งบินได้ง่ายและต่อสู้ได้ดี ในด้านประสิทธิภาพการใช้เชื้อเพลิง F สิบหก สองพันยี่สิบหก มีระบบจัดการพลังงานอัจฉริยะที่สามารถคำนวณและปรับการเผาไหม้ตามสภาพแวดล้อมจริงได้โดยอัตโนมัติ ช่วยประหยัดเชื้อเพลิงมากขึ้นถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับรุ่นก่อน ระยะการบินสูงสุดต่อการเติมเชื้อเพลิงหนึ่งครั้งอยู่ที่ประมาณ สี่พันสองร้อย กิโลเมตร และถ้าติดตั้งถังเชื้อเพลิงเสริมพร้อมระบบเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ มันสามารถปฏิบัติภารกิจได้ยาวนานหลายชั่วโมงโดยไม่ต้องลงจอด ระบบนี้เป็นประโยชน์อย่างมากสำหรับภารกิจลาดตระเวนหรือโจมตีระยะไกล ที่ต้องการความต่อเนื่องและความมั่นคงสูงสุด เมื่อพูดถึงภายในห้องนักบิน F สิบหก สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบใหม่ทั้งหมดเพื่อรองรับนักบินยุคใหม่ที่ต้องจัดการข้อมูลจำนวนมหาศาลในเวลาไม่กี่วินาที หน้าจอหลักเป็นแบบสัมผัสดิจิทัลเต็มรูปแบบพร้อมระบบแสดงข้อมูลบนกระจก เอช ยู ดี ที่สามารถแสดงภาพเสมือนจริง สาม มิติ นักบินสามารถดูข้อมูลการบินความเร็วระดับความสูงและตำแหน่งศัตรูได้พร้อมกันโดยไม่ต้องละสายตาออกจากเส้นทางข้างหน้า ระบบสั่งการด้วยเสียงช่วยให้สามารถสั่งงานได้โดยไม่ต้องละมือจากคันบังคับ และระบบ เอ ไอ ภายในยังสามารถตรวจจับระดับความเหนื่อยล้าของนักบินได้ หากพบว่านักบินเริ่มอ่อนแรงระบบจะปรับโหมดการบินให้ปลอดภัยขึ้นโดยอัตโนมัติ หรือแจ้งเตือนให้เข้าสู่โหมดช่วยเหลือทันที สิ่งเหล่านี้ทำให้การบินด้วย F สิบหก รุ่นใหม่นั้นทั้งสะดวกปลอดภัยและชาญฉลาดกว่าเดิมมาก ระบบการเชื่อมต่อของ F สิบหก สองพันยี่สิบหก ถือว่าเป็นก้าวกระโดดสำคัญมันสามารถเชื่อมต่อกับระบบข้อมูลดาวเทียม NATO และแลกเปลี่ยนข้อมูลกับเครื่องบินขับไล่รุ่นอื่นในสมรภูมิแบบเรียลไทม์ ไม่ว่าจะเป็นการส่งพิกัดเป้าหมาย การอัปเดตภาพเรดาร์ หรือการติดต่อกับศูนย์ควบคุมทุกอย่างถูกส่งผ่านเครือข่ายเข้ารหัสความปลอดภัยสูงสุด เพื่อให้ทุกการสื่อสารรวดเร็วและปลอดภัยระดับสูงสุด นี่คือแนวคิดของสงครามยุคใหม่ที่เรียกว่า Network Centric Warfare ที่ทุกหน่วยรบสามารถทำงานร่วมกันผ่านข้อมูลแบบเรียลไทม์ ในด้านความปลอดภัย F สิบหก Fighting Falcon สองพันยี่สิบหก มีระบบเตือนภัยขีปนาวุธและเรดาร์อัตโนมัติที่สามารถตรวจจับการล็อกเป้าจากศัตรูได้ก่อน และตอบสนองทันทีโดยปล่อย flare หรือ chaff เพื่อลวงสัญญาณ ระบบหลบหลีกอัตโนมัติช่วยให้เครื่องบินหมุนหลบในแนวที่ปลอดภัยที่สุดโดยไม่ต้องอาศัยการควบคุมจากนักบินทั้งหมด และหากเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินระบบดีดตัวอัตโนมัติจะทำงานในเสี้ยววินาทีเพื่อปกป้องชีวิตนักบิน นอกจากนี้ยังมีระบบช่วยนำทางกลับฐานอัตโนมัติในกรณีที่นักบินหมดสติหรือขาดการติดต่อกับศูนย์ควบคุม เมื่อรวมทุกสิ่งเข้าด้วยกัน F สิบหก Fighting Falcon สองพันยี่สิบหก จึงไม่ใช่แค่เครื่องบินขับไล่ธรรมดา แต่มันคือการรวมเอาพลังความแม่นยำและเทคโนโลยีแห่งอนาคตมาไว้ในร่างของตำนาน มันยังคงเป็นเครื่องบินที่หลายประเทศเลือกใช้เพราะความคุ้มค่า การบำรุงรักษาง่ายและความสามารถที่พิสูจน์แล้วในสนามรบจริง แม้จะผ่านมากว่า สี่สิบ ปีนับตั้งแต่วันแรกที่บินขึ้นสู่ท้องฟ้า แต่ F สิบหก ยังคงครองตำแหน่งเครื่องบินที่สมบูรณ์แบบสำหรับการต่อสู้ทั้งในปัจจุบันและอนาคต และนี่คือ F สิบหก Fighting Falcon ปี สองพันยี่สิบหก เหยี่ยวนักสู้ที่ยังคงไม่ยอมแพ้ต่อกาลเวลา หากคุณชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Pulse เพื่อไม่พลาดเนื้อหาสุดล้ำเกี่ยวกับเทคโนโลยีและพลังแห่งอนาคตของโลกการบิน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าที่เราจะพาคุณไปสัมผัสเครื่องบินรบยุคอนาคตที่จะมาท้าทายตำนานเหยี่ยวฟ้าในไม่ช้านี้ ขอบคุณที่รับชมครับ